อืมค่ะ
เมื่อคืนคุณแม่บอก ตั้งแต่ตี 2ยัน6 โมงหนูร้องมาก แล้วก็
อาจ้ะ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 
6 โมงหลังจากตาตื่น คุณปู่ทวดตื่นก็ไปอุ้มหนูก็รู้สึกว่าร้อนจริงๆ
ไข้ขึ้น
ไข้ขึ้น นี่ หนูนอนข้างแม่ ปรากฏว่าหนูร้องตลอดเลยพอเอาลงเปลหนูเงียบเลย
อืม
ก็มียายกับปู่เนี่ยมาดูแลต่อจากแม่
อาจ้ะจ้ะจ้ะ ไม่สบาย เดี๋ยวก็หาย นะ
เนาะ
เดี๋ยวก็หาย จ้าเดี๋ยวมาเช็ดตัวให้ เดี๋ยวมาเช็ดตัวให้
เดี๋ยวมาจะไปซื้อคูลฟีเวอร์แผ่นแปะมาให้นะคะ
อืม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวพี่ฟ้าไปโรงเรียนกัน
ตอนคุณตาทวดปู่ทวดไปวัดอุณหภูมิหนู 38.9 ก็ถือว่าสูงมากนะ อุณหภูมิร่างกาย 38.9 ย่าเขาก็เลย เช็ดตัวให้หน่อย
เดี๋ยว ยิ้มหวานหน่อย
แต่หนูก็ร้องนะ เวลาเช็ดตัว
นั่นไงยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
ยิ้มหวานให้เป็นกำลังใจหน่อยค่ะ
ไอ้ยิ้มหวานเอา
<laughs>
ยิ้มนิดนึงอาจารย์ยิ้มกันนะ แล้วคุยกัน ไม่ได้นอนเหรอ ไข้ขึ้น ไม่ได้นอนใช่ไหมคะ เหรอ โอ้ปวดหัวเหรอคะ เหรอนี่ส่ายหัวดุกดิกปวดหัวเหรอ เนอะปวดหัวเหรอคะ ค่ะ หนูปวดหัว หนูปวดหัว หนูโดนจิ้มเข็ม
แต่ตอนผมไปอุ้มออกมาจากในห้อง
2 เข็มเลย2 เข็ม2 ขายาวๆเลย
หยอดอีก2โดนไป4ช็อต
โอเค เดี๋ยวก็หายค่ะ
ไข้ถึง 38.9 แล้วก็ ตัวอุ้มมันนี่ร้อนเลยประหลอดที่ไปวัดที่เหน็บที่จักแร้ เอามานี่อุ่นเลย
ขาค่ะ นี่แน่ ห่มผ้าให้หนู ห่มผ้า หา ปวดหัวเหรอลูก ฮะปวดหัวอีกแล้ว ปวดหัวอีกแล้ว โอ้ส่ายหัวเลยปวดหัวค่ะ หนูปวดหัว
มือปู่เย็นๆเนี่ย
อย่าไปจับเดี๋ยว
สู้ๆนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะเนอะ เดี๋ยวก็หายละ อีกวันหนึ่ง2 วันก็หายละ กลับมาสดชื่นสดใสเหมือนเดิมเนอะ
อ่ะแกว่งนิดนึงนิดนึงอ่ะหนูปวดหัวหนักละ
อืม
หนูปวดหัวหนัก
ได้ข่าวว่าวัคซีนเนี่ยที่มาถ้ามันเป็น <coughs> มันมีโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาที่เป็นวัคซีนแบบว่าที่ทำให้เด็กไม่ค่อยไข้ แต่ว่าวัคซีนของโรงพยาบาลทั่วไปของรัฐเนี่ยเขาเป็นราคาถูกมันก็เลยทำให้ เด็กไข้ขึ้นแต่ถ้าของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็จะเป็นเลือกวัคซีนอย่างดีมาให้ เด็กไม่ค่อยเป็นไข้ อืม ทวด ช่วง แต่เมื่อเช้านี้ตอนคุณปู่ทวดเอาหนูลงเปลปุ๊บเงียบเลย ตอนอยู่กับแม่นี่ร้องแอะแอะแอะไม่ร้องแอะแอะร้องเอาจริงเอาจังเลยน้ำตาร่วงเลย
อุ่นละอุ่นละ อุ่นแล้วแต่ตัวร้อน เดี๋ยวมาไปก่อนนะเดี๋ยวไม่ทัน
เอาคอมไปด้วยเลยคุณมันกี่โมง
ไม่คุณนะอีกรอบนึงแล้วกัน เดี๋ยวต้องไปซื้อกับข้าวอันนี้จะเอานี่มาแปะหน้าผากเขาก่อน